สนุกคิดกับคณิตศาสตร์ป สาม โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาและระยะเวลา เรียนรู้ไปกับครูรัชนีนะคะ ข้อหนึ่ง ขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมงสิบห้านาที แก้วตาว่ายน้ำใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาที แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ โจทย์ถาม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุนเท่าไหร่ โจทย์บอกหรือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ ขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมง สิบห้านาที แก้วตาว่ายน้ำใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาที วิธีทำ ขุนว่ายน้ำใช้เวลา สองชั่วโมง สิบห้านาที แก้วตาว่ายน้ำใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาที แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุน น้อยกว่าเราก็ต้องใส่เครื่องหมายลบใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็นำมาลบกัน การลบจะแตกต่างจากการลบปกติ เพราะว่า ลบนาทีการยืม ต้องยืมจากชั่วโมงใช่ไหมคะ สิบห้านาทีน้อยกว่า ยี่สิบนาทีลบไม่ได้ สิบห้านาทีไปยืมจากหนึ่งจาก สองชั่วโมงมาหนึ่งชั่วโมงนะคะ สองชั่วโมงก็จะเหลือหนึ่งชั่วโมง ยืมมาเท่าไหร่เอ่ย ยืมมาหกสิบนาทีใช่ไหมคะ หกสิบบวกกับสิบห้ากลายเป็นเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้านาที อ่ะลบกันได้แล้ว ห้าลบศูนย์เหลือห้า เจ็ดลบสองเหลือห้านะคะ เจ็ดสิบห้าลบยี่สิบก็เหลือห้าสิบห้า ต่อไป หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์นะคะ แก้วตาใช้เวลาว่ายน้ำน้อยกว่าขุน ข้อที่สอง แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาดหนึ่งร้อยห้านาที ใช้เวลาซื้อของสองชั่วโมง ยี่สิบห้านาที แม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่ คำว่าทั้งหมด หมายถึงเอามารวมกันใช่ไหมคะ การรวมกันก็คือการบวกกันนั่นเอง โจทย์ถามจากโจทย์กำหนดให้นะคะ เขาถามว่าแม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของทั้งหมดเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด หนึ่งร้อยห้านาที ใช้เวลาซื้อของสองชั่วโมง ยี่สิบห้านาที วิธีทำ แม่ใช้เวลาเดินทางไปตลาด หน หนึ่งร้อย ห้านาทีใช้เวลาซื้อของสองชั่วโมงกับยี่สิบห้านาที แม่ใช้เวลาเดินทางและซื้อของก็ต้องเอาสองอย่างนี้มารวมกันนะคะ ห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดไว้หนึ่ง สองบวกศูนย์ได้สองบวกหนึ่งได้สาม หนึ่งไม่มีตัวบวกชักลงมา สองชั่วโมงไม่มีตัวบวกชักลงมาเขามีคำว่าหรือ อ่ะหรืออะไรคะ หรือเรามาเฉลี่ยเรามาหา เรามาแปลงจากหนึ่งร้อยสามสิบนาทีให้เป็นหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีสองชั่วโมง มีหนึ่งร้อย ยี่สิบนาทีใช่ไหมคะ แล้วก็เหลืออีกสิบนาทีรวมกันเป็นหนึ่งร้อยสามสิบดังนั้นข้อนี้ก็จะ นำสองชั่วโมงมาบวกกับสองชั่วโมงเป็นสี่ชั่วโมง นาทีก็จะเหลือสิบนาที แม่ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดสี่ชั่วโมงกับ ข้อต่อไปนะคะแก้วตาใช้เวลานอนหกชั่วโมง สี่สิบห้านาทีต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตา หนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่โจทย์ถามต้นกล้าใช้เวลานอนเท่าไหร่ โจทย์บอกแก้วตาใช้เวลานอนหกชั่วโมงสี่สิบห้านาทีต้นกล้าใช้เวลานอน มากกว่าแก้วตาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที วิธีทำ แก้วตาใช้เวลานอนหกชั่วโมง สี่สิบห้านาที ต้นกล้าใช้เวลานอนมากกว่าแก้วตาหนึ่งชั่วโมง สามสิบห้านาที ต้นกล้าใช้เวลานอนเอาทั้งสองอย่างมารวมกันนะคะ การบวกเริ่มบวกจากหลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์ได้ห้าบวกห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่บวกสามได้เจ็ดทดหนึ่งได้แปด หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ หรือ อ่าหรือเรามาดูแปดสิบนาทีถ้าแปลงให้เป็นชั่วโมงก็เท่ากับ หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีใช่ไหมคะหกสิบบวกกับยี่สิบเป็นแปดสิบดังนั้นเจ็ดบวกอีกหนึ่งชั่วโมงกลายเป็นแปดชั่วโมงแล้วก็เหลืออยู่ยี่สิบนาทีต้นกล้าใช้เวลานอนแปด ร่องเรือจากกรุงเทพถึงนนทบุรีขาไปใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาทีขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับ ยี่สิบนาทีขากลับใช้เวลาล่องเรือเท่าไหร่โจทย์ถาม ขากลับใช้เวลาล่องเรือเท่าไหร่ โจทย์บอกล่องเรือจากกรุงเทพถึงนนทบุรีใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับ ยี่สิบนาที อ่าวิธีทำนะคะ ล่องเรือจากกรุงเทพถึงนนทบุรีใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ขาไป ใช้เวลาน้อยกว่าขากลับ ยี่สิบนาที ขากลับใช้เวลาล่องเรือเท่าไหร่ ขาไปใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบห้านาที ขากลับใช้เวลาน้อยกว่าก็ต้อง ขาไปใช้เวลาน้อยกว่าขากลับใช่ไหมคะก็ต้องเอายี่สิบนาทีไปรวมเข้าไปนะคะเป็นการบวก ดังนั้นขากลับใช้เวลาล่องเรือสามสิบห้าบวกยี่สิบห้าบวกศูนย์ได้ห้า สามบวกสองได้ห้า หนึ่งไม่มีตัวบวกชักลงมาขากลับใช้เวลาล่องเรือหนึ่งชั่วโมง ต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากโรงเรียนจากบ้านไปโรงเรียนหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนน้อยกว่าต้นกล้ายี่สิบห้านาทีขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่โจทย์ถามโจทย์ถามคือวรรคที่สามวรรคสุดท้ายนะคะขุน ใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่โจทย์บอกก็คือต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปไปโรงเรียนหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนน้อยกว่าต้นกล้ายี่สิบห้านาที วิธีทำต้นกล้าใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที ขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนน้อยกว่าต้นกล้า ยี่สิบห้านาที เราอยากทราบว่าขุนใช้เวลาเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเท่าไหร่ก็ต้องเอายี่สิบห้านะคะไปลบหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนะคะ ห้าลบศูนย์ลบไม่ได้ห้าไปยืมจากสอง อ่ะ ยี่สิบนาทีนะคะเอาแบบง่ายๆนักเรียนจะได้จำได้ยี่สิบนาทีลบยี่สิบห้านาทีไม่ได้ยี่สิบไปยืมจากหนึ่งชั่วโมงมา หกสิบนาทีหกสิบนาทีบวกยี่สิบนาทีเป็นแปดสิบนาที ศูนย์ลบห้าลบไม่ได้ศูนย์ไปยืมจากแปด แปดเหลือเจ็ด ศูนย์ก็เป็นสิบ สิบลบห้าเหลือ ห้า เจ็ดลบสองเหลือห้าคำตอบคุณ ป้าใช้เวลากวนมะม่วงสองชั่วโมงสิบนาทีใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วงหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่โจทย์ถามป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่โจทย์บอก ป้าใช้เวลากวนมะม่วงสองชั่วโมงสิบนาทีใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วงหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีวิธีทำป้าใช้เวลากวนมะม่วงสองชั่วโมงสิบนาทีใช้เวลากวนทุเรียนมากกว่ากวนมะม่วงหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที ป้าใช้เวลากวนทุเรียนเท่าไหร่ เราเอาสองอย่างเอาเวลาทั้งสองตัวนี้มารวมกัน ก็คือการบวกนั่นเองศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ห้าบวกหนึ่งได้หก สองบวกหนึ่งได้สาม หรือ อ่าหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาที สามชั่วโมงบวกอีกหนึ่งชั่วโมงเป็นสี่ชั่วโมงป้าใช้เวลากวน
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ